สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสุดยอดโปรโมชั่นมิโซบาย JEve นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อีฟจะพาไปแนะนำเครื่องเสียงดีกว่านะคะ วันนี้จะไม่แนะนำรถแล้ว วันนี้จะแนะนำเครื่องเสียง เพราะว่าช่วงนี้เครื่องเสียงเราแบบดีจริงๆ แน่นจริง ๆนะคะ แล้วต้องบอกเลยว่าของเราเนี่ยเดี๋ยวจะมีงานด้วยนะคะที่ที่อะไรวะเมนวะ
น้ำมันนคร
นวนครนะคะเออนะคะ
วันที่แปด
ใครนะคะว่างๆนะคะ ก็ลองไปเที่ยวงานดูเขามีกันตั้งแต่หกโมงเย็นถึง ถึงกี่ทุ่มสี่ทุ่มอ่า
สี่ทุ่ม
แล้วก็เดี๋ยวพี่จะไปด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแวบๆไป เออ เดี๋ยวเจอกัน เอามาดูเลยค่ะ มาดูเครื่องเสียงกันมา นี่ นี่คือเครื่องเสียงของเรานั่นเองนะคะ ที่ลูกค้ากำลังเห็นอยู่ จริงๆ อยากจะบอกอย่างนี้ค่ะ ว่าตัวเครื่องเสียงเนี่ย มันสามารถเลือกได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังนะคะ ตัวสีไฟนะคะ หรือว่าตัวดอกนะคะ สามารถเลือกได้หมดเลยนะคะ ลูกค้า ดูงานสักนิดนึงค่ะ ตัวดูดูตัวดอกอ่ะ ตัวดอกตัวนี้นะคะ เป็นดอกสิบนะคะ ลูกค้าจริง ๆ แล้วเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกเป็นดอกสิบสองได้นะคะ หรือจะดอกสิบก็ได้นะคะ แต่มาตรฐานคือเราใส่เป็นดอกสิบนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ นี่ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเสียงกลางนะคะ เสียงกลางเนี่ยพี่จะให้สองคู่ด้านซ้ายขวาเห็นไหมคะ ตัวนี้จะมีขนาด หก นิ้วนะคะ นี่มาพร้อมกับโลโก้ไอโลโก้นะคะ สงสัยให้ถามนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะลูกค้าค่ะเสียงตรงกลางค่ะที่ทุกคนเห็นนี่เห็นไหมตรงกลางตรงนี้นี่ อันนี้เนี่ยจะเป็นเสียงเสียงแหลมนะคะ เสียงแหลมของเราเนี่ยจะเป็นขนาด สี่ นิ้วนะคะ แล้วก็ให้มาทั้งหมด สี่ ตัวเหมือนกันนะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้า นี่ให้ดู detail ของตัวตัวนี้หน่อยอะไรนะ ตัวหนังหน่อยเห็นไหมลายหนังของเรานะคะ ตัวสีหนังตัดนะคะ อันนี้คือบอกเลยนะว่าเลือกได้หมดเลยนะคะ ใครอยากจะเลือกแบบไหนคือบอกมาคำเดียวเดี๋ยวจัดให้นะคะนี่มาดูด้านล่างกันสักนิดนึงค่ะ ด้านล่างตัวนี้นะคะ แข็งแรงนะคะ สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึงเท่าไหร่คะพี่เบส
ผมว่าร้อยห้าสิบโลได้
ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ โลได้เลยนะคะถึงสองร้อย
ถึงสองร้อยโลนะ
โลได้เลยนะคะ ก็คือนั่งกัน สามสี่ คนคือรับได้แน่นอน แบบมาตรฐานปกติเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้คือแข็งแรงมากแข็งแรงจริงๆ แล้วที่สำคัญคือมันเป็นอะคริลิกนะคะ ลูกค้ามีความสวยงามแข็งแรงและทนทาน ที่สำคัญเนี่ยเรื่องของกาวเนี่ยมันจะน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นกลิ่นกาวเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยนะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยอ่ะมาดู detail ใกล้ๆค่ะ ตัวนี้นะคะเราสกรีนให้แล้วนะคะอีสานเรซิ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวโลโก้ของทางพีเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆ ถ้าลูกค้าอยากจะเล่นแสงไฟนิดนึงก็ได้นะ เพราะแต่ว่าอย่างคันนี้เนี่ยคือเขาใช้ไฟสีเดียวกันเห็นไหมแต่จริงๆ ถ้าตรงนี้ข้างบนสีเขียวแล้วข้างล่างจะตัดเป็นอีกสีหนึ่งก็ได้ เพื่อแบบทำให้ตรงข้างล่างเนี่ยมันเด่นนะคะ ได้เลยจริงๆ คือลูกค้าอยากได้แบบไหนบอกได้เลยนะคะอ่ะซูมเข้าไปใกล้กว่านี้อีกนิดนึงค่ะเห็นไหมคะตัวตัวอะไรนะ ตัวกากเพชรด้านล่างนะคะ สีพื้น ตัวนี้เนี่ยอีฟมีให้เลือกหลายสีเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสีเงินหรือว่าสีทองหรือว่าแม้แต่สีพวกสีแดงสีอะไรก็แล้วแต่คือมีเหมือนกันเลยนะคะ ลูกค้าใครชอบสีไหนเลือกได้ค่ะ เหมือนเดิม เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องเสียงสักนิดนึงค่ะ มา มายึด พอแล้ว <laughs> มาอีกหนึ่งอย่างนะคะที่พีฟจะแนะนำเลยก็คือตัวท่อนะคะมาเลยค่ะมาด้านหลัง นี่เลยนะคะ นี่ตัวนี้นะคะเราใส่ชุดแต่งของ S Sport เข้าไปนะคะลูกค้าเห็นไหมท่อตัวนี้จะเป็นท่อตัวใหม่ที่พี่อีฟบอกว่าพี่ทำออกมาเพื่อกันสเกิร์ตละลายแล้วก็เราก็อะไรอะทำการปาดสเกิร์ตเข้าไปให้แบบนี้พร้อมกับเอ่อเก็บงานด้วยขอบยางนะคะต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนกังวลว่าท่อเนี่ยมันจะมีความดังเท่ากับของเดิมไหมถูกต้องปะคะ
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราวันนี้เราจะลองให้ฟังว่าดังแบบไหนและดังยังไงดังเท่ากับของเดิมไหมโดยการให้พี่เบสนะคะเดี๋ยวถือไมค์ไว้แล้วเดี๋ยวพี่อีฟจะ
วาง วางไว้เลยครับ
เดี๋ยวพี่อีฟจะไปเหยียบคันเร่งให้อ่า ของเข้าหน้า ไอเมย์คือตกใจหูดับ ทุกคนคือถอยหมดนะคะบอกว่าแอบเหมือนจะดังกว่าคันแบบปกติปะ โอ้นะคะหูดับนะคะลูกค้าหูดับนะอย่าหาทำ <laughs> อย่าไปเหยียบคันเร่งเราให้เพื่อนมาอยู่ด้านหลังนะคะไม่ดีนะคะเพราะว่าหน้าเพื่อนอาจจะดำได้นะคะเออประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะใครสงสัยเรื่องท่อหรืออยากจะสั่งซื้อท่อหรือแม้แต่เครื่องเสียงหรือชุดแต่งอะไรก็แล้วแต่นะคะติดต่อพีฟได้เลยนะคะโทรหาพีฟได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพีฟจะมารีวิวอ่า Xpander ตัวใหม่ให้ดูกันนะคะก็คือรุ่นนู้นค่ะ นี่เห็นไหมชะแวบชะแวบให้ดูหน่อยสักนิดนึงนะคะอันนี้คือ Xpander นะคะโฉมใหม่ที่มาใหม่แล้วนะคะใครนะคะที่เป็น เอฟ ซี จาก Xpander ตัวใหม่เนี่ยก็รอดูได้เลยนะคะจริงๆเราไม่ค่อยได้รีวิวรุ่นอื่นกันสักเท่าไหร่แต่ว่า เป็นรุ่นในใจที่เราจะรีวิวแล้วกันเออในรอบต่อไปในรอบต่อไปวันนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ